สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับในช่องเกรียงไกรโชว์ของนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ชิ้นงานที่ผมทำส่งให้ลูกค้านะครับเป็นแค่หนึ่ง product เท่านั้นนะ ว่าผมทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ นี่คือชิ้นงานเรียกว่าเป็นตะกร้าเหล็กพับได้ดีกว่า ลูกค้าใน Eastern Seaboard ในโรงงานอุตสาหกรรมแถวนี้ครับที่ผมอยู่นี่แหละ เขาก็มาสั่ง กับผม ทำเป็นตะกร้าเหล็กเอาไว้ใส่ชิ้นงานให้กับ โรงงานของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือว่ามันเป็นตะกร้าเหล็กแล้วมันพับได้ ซ้อนได้ หลังจากที่เราพับแล้วเราก็ซ้อนได้ พอเรา ตั้งมันขึ้น ตอนที่ลูกค้าใส่งานมันก็พับได้อีกเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันจะพับยังไงนะ อันนี้ตอนที่มันพับอยู่นะ สี่ด้านแล้วก็แค่ยกมันขึ้นมา หนึ่งข้างแล้วนะครับ ผมทำคนเดียวเลยนะนี่เดี๋ยวมันจะพับได้ไหม ทำได้ไหม อ่า พอเราตั้งขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีสองข้างอย่างเงี้ยซึ่งไอ้สองแผงเนี่ยก็จะเป็น แผงเสาด้วยในตัวส่วนแผงด้านยาวนี่เป็นแผง อ่าการชิ้นงานร่วงเฉยๆอ่ะพอเราเอาขึ้นมาปั๊บตรงนี้มันจะมีตะขอล็อกอยู่ อันนี้ฮะ อ่ะล็อกข้างหนึ่งละ อีกข้างหนึ่งก็ สวิงมา แล้วดันเสา ล็อกแล้วนะ ง่ายไหมครับ เปิดฝั่งนี้ต่อ นี่ ง่ายๆครับ นี่ครับอยู่กึกเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดันเสาเข้ามานิดนึง อยู่แล้ว หลังจากที่เราเปิดตัวบานพับมาปุ๊บ มันก็จะเป็นตะกร้าประมาณนี้นะ ลูกค้าก็เอางานใส่แล้วก็แพ็ค เพื่อที่จะส่งไปต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไป ไอ้ตัวนี้ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะ return กลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ใช้แล้วไม่ต้องทิ้งสั่งครั้งเดียวอยู่ได้เป็นหลายปีเลย พอเราตั้งแผงมันขึ้นมันก็จะซ้อนข้างบนนี้ได้นะเพราะว่าไอ้ตัว ขามันเนี่ย ผมพับมาแล้วมัน สามารถที่จะมาซ้อนข้างบนนี้ได้ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นไซส์ใหญ่อยู่นะ ใส่ในตู้คอนเทนเนอร์ได้สบายเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันทำยังไงนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูฐานก่อนแล้วกัน นี่ตัวฐานที่น้องก็ขึ้นไว้นะครับ โครงสร้างหลักก็เป็นเหล็กกล่องสามสิบแปดคูณสามสิบแปดนะ อ่าขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเสา แล้วก็ไอตัวขาสกีนี่ก็จะเป็นเหล็กกล่องไม่ขีด ยี่สิบคูณสี่สิบ นะฮะ แล้วก็ ปูด้วยแผ่นสามมิล อีกทีหนึ่ง ก็แผ่นสามมิลก็จะตัดเลเซอร์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเราไปดูไอตัว แผ่นตะแกรงกันแล้วกัน แผ่นตะแกรงที่ผมสั่งมาจะเป็นไวเมดอาร์คแบบนี้นะครับหกมิล ก็ ตาอยู่ที่นิ้วครึ่งหกมิลนะ ตานิ้วครึ่งนะหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเอาแผ่นตะแกรงเนี่ยที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะมีสองไซส์เนาะด้านยาวกับด้านสั้น แล้วเราก็จะ เอามาเชื่อมเป็นแผงเสาอย่างนี้ อ่า หลังจากที่เราเชื่อมเป็นแผงเสาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับไปดูอีกแผงหนึ่งครับ มันก็จะมีเฟรมเล็กๆที่เราจะต้องทำขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนในเฟรมนี้เนี่ยเราก็จะมาเชื่อมติดกับแผงตะแกรงแบบนี้เหมือนกัน อ่าเราก็จะได้แผงหน้าแผงหลังแผงข้างเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้แผงที่มันมีเสาอยู่นะ อ่าเนี่ยน้องก็จะมีจิกในการที่จะทำอยู่ครับ อ่าส่วนตัวแผงเสานี่อันนี้ก็จะขึ้นไว้เป็นโครงเป็นโครง เห็นไหมครับขึ้นไว้เป็นโครงเป็นโครง แล้วก็ มาวางบนแท่นที่เราทำจิกไว้ แล้วน้องก็เอาตะแกรงมาใส่ นี่ก็เชื่อมเป็นชุดๆๆๆไปนะ นะฮะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วมันหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ เตรียมพร้อมประกอบ เสร็จแล้วเราก็เอามาเจียเก็บงาน เห็นไหมครับเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็มาเจียเก็บงาน เก็บงานเก็บงานทั้งหมดเลย อ่า เสร็จแล้วก็จะมี ช่างที่เอาไปประกอบอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งข้างหลังผมเนี่ยก็จะ ค่อนข้างเยอะอยู่ที่เสร็จแล้วนะไม่ถึงหลังโรงงาน <laughs> ไม่ใช่ข้างหลังผม หลังโรงงานอ่า เดี๋ยวถ้ายังไงว่างๆเราจะพา มาชม บรรยากาศในโรงงานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่า เครื่อง พับ หลังจากที่ เราตัดเลเซอร์มาแล้วเนี่ยเนี่ยเอามาพับอย่างเงี้ยนะอันนี้คือตัว ตัวด้านบน ที่เอาไว้รอง ตีนเสานะ อันนี้มาพับนะ อันนี้ก็เอามาพับเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ได้จากเครื่องพับนี่แหละแต่เราตัดเลเซอร์มาก่อน น้องเขาพับเสร็จหมดละ อันนี้ก็งานรอพับทั้งนั้นนะครับงานรอพับ นี่ก็เป็นงานลูกค้าเหมือนกันงานพับเหมือนกันครับอันนี้เป็นแผ่น hairline นะมีฟิล์มติดอยู่ ถ้าลอกออกมานี่มันจะสวยเลยนะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านผิวด้านนะครับผิวดิบๆแต่ด้านนี้มันจะเป็นด้านที่เขาขัดมาแล้ว กันมันเป็นรอยก็เลยมีฟิล์มติดมา ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับโรงงานผมทำเกี่ยวกับงานเหล็ก งานสแตนเลสเป็นหลัก อย่างเช่น นี่ก็เป็น packaging อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็น packaging เฉพาะทาง ก็จะมีอะไรอย่างอื่นอีกนอกจาก ตัวเหล็กนะ ตัวนี้โครงสร้างเป็นเหล็กตัวรองรับ part กับตัวกด part ก็จะเป็นยูริเทน ตัวนี้เป็นงานหล่อมาเนาะ งานหล่อมาเห็นเขียวๆตรงนี้เนี่ยตัวนี้เป็นบุนิ่มนะครับเนี่ยกดลงไปเนี่ยนิ่มได้นะนี่นิ่มเลยนะนี่ อ่าซึ่งจริงๆมันเป็นโครงเหล็กแล้วเราก็แปะด้วย อ่า อี วี เอ หลังจากนั้นก็เอาผ้าใบมาแปะอีกทีหนึ่งกันกระแทกของลูกค้านะ เวลาลูกค้ายก part ขึ้นเวลามันชนปุ๊บ มันจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับเหล็ก แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยเราใส่โช้คเข้าไป ใส่โช้คเข้าไป มีกรล็อกด้วยเนี่ย อ่า ชิ้นงานจะใส่ได้สองฝั่งนะฝั่งนี้กับฝั่งนู้น อ่าฝั่งละสามชิ้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปติดผ้าใบเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าอีกทีนึง ตอนนี้ มันรอติดผ้าใบอยู่ครับ ตัวนี้ใส่ part อะไรเอ่ย ใส่เป็นคอนโซลนะครับคอนโซลหน้ารถตัว dashboard นะครับ เนี่ยวางทั้งดุ้นลงไปเลย อันนี้เป็นการดีไซน์จากบริษัทผมเองนะครับ เพื่อให้ลูกค้านั้นใช้งานได้ง่ายที่สุดก็มีชุดลาก มี stopper นะครับมีล้อเข็นได้ซ้อนกันได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราจะพาไปดู product แต่ละแบบแต่ละแบบไปเรื่อยๆเนาะตะกี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นตะกร้านะ เป็นตะกร้าเหล็กเผื่อใครที่กำลังทำอยู่ก็ เอาไว้ดูเป็นแบบแนวทางก็ได้ครับ ว่าตะกร้าเหล็กพับได้เป็นแบบไหนซ้อนกันได้ต้องทำอะไรยังไง อันนี้ผมมีสามไซส์มีเล็กกลางใหญ่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดซึ่งสามไซส์เนี่ยก็จะ คละสีอีกมีสีชมพูสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งลูกค้าที่สั่งผมเนี่ยเขาใช้เยอะอยู่นะ สั่งทีก็แต่ละไซส์ก็เป็นร้อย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 ตัวเลยล่ะ เป็นร้อยร้อยตัวเลยเขาสั่งไปใช้ทั้งโรงงานอะเนาะ อ๋อเดี๋ยวพาไปดูไอตัวคอนโซลที่ว่านี่ ว่ามันใส่ part ยังไงนะ อ่านี่นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เพื่อนๆเห็นแล้วก็อ๋อเลย อ่าเนี่ยครับคอนโซลคอนโซลรถเรานี่แหละ คอนโซลรถยนต์เนี่ยตอนวางอยู่มันก็จะวางอยู่ท่านี้นะ อ่าอันนี้เป็นตัวชิ้นงานที่ผมจะต้องเอามาลอง try out ทุกอันเลยนะ เพื่อให้มันลงล็อกมันอย่างเงี้ย ตรงไหนที่มันสัมผัส part เราก็จะใช้เป็น soft material นะ เพื่อให้มันไม่เป็นรอยขีดข่วน เนี่ยตรงไหนที่มันใกล้กับชิ้นงานเนี่ยเราก็จะบุนุ่มไป เวลาลูกค้ายกขึ้นมันโดนมันก็จะไม่ถลอกนะ อันนี้ก็เป็นคอนโซลรถนะที่ลูกค้าเขา สั่งผมทำ packaging ใส่เพราะว่าบริษัทที่เขาผลิตไอตัวคอนโซลเนี่ย พอเขาผลิตเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีอุปกรณ์การใส่ ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องเข็นเข้าไปในลายในการประกอบ เพื่อที่จะ ให้คนที่ยกเอาไปประกอบเนี่ยง่ายที่สุด นะฮะ ก็ขับซ้ายขับขวามันก็จะใช้ rack ตัวเดียวกันนะ ตัวนี้ผมเรียกว่า rack แล้วกันเนาะ ตัวหนึ่งก็ใส่ได้หกชิ้น ซึ่งเวลาเขาผลิตมาวันๆหนึ่งก็ผลิตมาเป็นร้อยร้อยร้อยชิ้นเลยนะ นั่นหมายความว่าจำนวนนี้ก็เกือบร้อยตัวละ เกือบร้อยตัวละต่อหนึ่ง หนึ่ง product ของเขาอะ แล้วโรงงานที่เขาผลิตคอนโซลเนี่ยเขาเขาไม่ได้ผลิตแค่ตัวคอนโซล เขาผลิตพวกไอ้แผงประตูที่เป็น door panel ตัวคอนโซล glove box ตรงกลางอะไรพวกเนี้ย อ่าหรือตัว อ่า ไอ้เก๊ะลิ้นชักมันอะ นั่นแหละ ซึ่งทุกอย่างเนี่ย ที่อยู่ภายในมันก็จะผลิต ออกมาเหมือนกันเนาะเสร็จแล้วก็จะมาติดผ้าใบอย่างเงี้ยครับที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหมครับ อย่างอันนี้เนี่ยที่สั่งมาทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย แปดสิบเจ็ดตัวนี้เป็นคันที่เจ็ดสิบแปด อ่า part ตัวนี้ชื่อว่า ไอ พี เอส ซี นี่เป็นโมเดลรุ่นเขา อ่าใส่ได้ทั้งหมดหกตัวต่อหนึ่ง trolley อย่างเงี้ย อันนี้ชื่อลูกค้าหรือชื่อลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่งบริษัทนี้ส่งไปให้บริษัทนี้บริษัทนี้ส่งกลับมาบริษัทนี้ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้ก็อีกแปดสิบเจ็ดคันเฉพาะ เฉพาะไอ้ตัวคอนโซลนะ ซึ่งมันก็จะมีตัวอื่นอีกเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้เยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้เป็นแบบ คลิปต่อไปแล้วกัน เป็น Open House แล้วกันเนาะเปิดบ้าน ว่าผมทำอะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆอยากจะมาใช้บริการนะครับ ไปสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ